ปิดการขายลานการครับ เป็นรถไถคูโบต้า L2605 สวยๆ ขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชสาธโลครับ วัดบ้านสวนหมู่ 3 ตำบลบ้านด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ที่เลือกซื้อสินค้าทางร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรกเตอร์แบบออนไลน์ครับ ไม่ได้มาดูรถ เชื่อใจคุณภาพสินค้าจากทางร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรกเตอร์ จัดส่งด่วนถึงหน้าวัดได้เลยครับ ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจ ประแจแหวนข้าง กระติกน้ำ และเสื้อสวยๆจากทางร้านพร้อมหมวก ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับ ที่ถนนสี่เลน บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพธิ์ไพร รับซื้อขายแลกเปลี่ยนติดเทิร์นรถอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อรถดัมพ์รถแมคโคร อุปกรณ์ต่อพ่วงผานพรวนโรตารี่ผานยกล่องผานขุดมันหางตัดหญ้าผานยกล่องนะครับเทรลเลอร์ดัมป์เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว อุปกรณ์ต่อพ่วงอีกหลายรายการครับ เตรียมจัดส่งรถไถคูโบต้า L2605 ขอบคุณในความเมตตาของพระเดชสาธโลครับ วัดบ้านสวน หมู่ 3 ตำบลบ้านด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เอาไปใช้ในวัดนะครับ รถคันนี้ 0624955957 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ